นี่พี่น้องวิธีใส่อัน กากสด อันนี้เขาเอิ้นกากสดเด้อพี่น้องเด้อกากสด กากสดมันสำปะหลังหมักยีสต์พี่น้อง เป็นเนื้อในของมันสำปะหลัง เฮาเอามาหมักยีสต์ไว้ คันเฮาเอาหมักยีสต์ไว้เฮาก็เป็นการถนอมอาหาร กินได้โดนพี่น้องนี่เก็บไว้ได้โดนใส่ถังไว้หมักใส่ถังไว้วิธีใส่ก็คือเฮา มีหญ้าเนเปียสับนี่พี่น้องเห็นบ่หญ้าเนเปียสับทางใต้นี่ก็สิมีหญ้าเนเปียสับแล้วก็สิมี ต้นกล้วยสับคันมีใบกระถินงากระถินอ่อนก็ตักมาสับนำพี่น้อง ก็สับมาสับใส่ แล้วก็เอากากสดหมักยีสต์นี่เอามาใส่แล้วก็คนใส่กัน กากสดหมักยีสต์ล้อนึงก็บ่ต้องใส่หลายใส่ซ้ำล่ะพี่น้อง ตัวนี้บ่แม่นว่ากินให้อิ่มเด้พี่น้องกินเสริม กินเสริมเวลางัวควายมันจ่อยเฮาก็กินเสริมแต่ว่ากินไปเรื่อยๆกินไปทุกมื้อ ให้ถึกมื้อละคุ คุปูนหรือว่าคุดำเฮานี่ล่ะ แต่ว่าเฮาต้องมีหลายอย่างส่วนผสมตัวนี้ก็คือขี้เค้กพี่น้อง ขี้เค้กนี่เป็นกากปาล์มเด้อพี่น้องเด้อกากปาล์ม กากปาล์มเป็นเนื้อในปาล์มพี่น้องบ่แม่นในมันนี่เป็นเนื้อมัน เขาเจ้าคั้นเอาแล้วคั้นเอาน้ำมันไปแล้วเอาน้ำมันมันไปแล้วมันก็สิคล้ายๆกันกับอัน กาก กากมันสำปะหลังล่ะแบบเดียวกันพี่น้องแต่ว่ามันผิดกับรสสีว่าปาล์มมันต้องไปออกสีน้ำตาล นี่เอามาสมใส่กันจังซี่ล่ะพี่น้องเอามาสมใส่ในกันอัตราเครื่องต่อเครื่องก็ได้แล้วแต่สิใส่แล้วแต่เฮามีหยังหลาย เอามาสมใส่ สมใส่กันกับอันนี้ล่ะแต่ว่าปาล์มน่ะหันไปได้มาขี้เค้กได้มาเขาสิขายมาเป็นสอบจังซั่นพี่น้องตามโรงงานเพิ่นสิขายมาแต่เขาเจ้าบ่ได้หมักยีสต์ให้เด้ ถ้าหาเฮาบ่หมักยีสต์เนี่ยมันสิเหม็น เหม็นติดไม้ติดมือน้ำดำๆน้ำน้ำไฟน้ำอันที่เขาเจ้าไปคั่วให้มันน้ำดำๆมันไหลออกมาน่ะเหม็นติดไม้ติดมือแต่ว่าเวลาเฮาเอามา มาหมักยีสต์แล้วมันมันสิบ่เหม็นพี่น้อง มันสิออกกลิ่นฉุนๆแค่นั้นก็พอแต่ว่างัวกินก็ อันนี้ไขมันหลายพี่น้อง เป็นไขมัน ไขมันมาบวกใส่กับแป้งพี่น้องมันก็สิเป็นสูตรอาหาร แล้วก็บวกใส่กับพวกอันอาหารสดคือพวกอาหารนั่น พวกหญ้าหญ้าเนเปียพวกต้นกล้วยใบกระถินสดนี่เฮามาบวกคะใส่กัน แล้วบัดนี้เฮาก็เอาห้ำใส่ เฮาสมห้ำนำพี่น้องมันบ่แม่นว่าเฮาสิใส่แต่อย่างเดียวเด้ บางคนว่าใส่ตั้งแต่อัน กากปาล์มโลดได้บ่ก็ได้คือกันแต่ว่ามันบ่คักพี่น้องมันบ่คักคือเฮามีส่วนผสม คันเฮามีถ้าหลักๆมันก็กากปาล์มแล้วก็ แล้วก็กาก กากมันสำปะหลังสดนี่กากสดนี่กากมันสำปะหลังเขาเอิ้นกากสดอันกากปาล์มเขาสิฮ้องขี้เค้ก เอามาสมกัน แล้วบัดนี้ก็มีห้ำ ห้ำห้ำก็บ่จำเป็นต้องใส่หลายพี่น้องใส่ก็ใส่ หล่อละ ถ้วยสองถ้วยสามถ้วยหรือว่าใส่จักสองสามโลก็ได้ใส่เพราะเป็นเสื้อมันซื่อๆนี่พี่น้อง เฮาใส่แล้วเฮาก็เอาไปคลุกให้งัวให้ควายกิน นี่แหละส่วนผสมมันมีแค่นี้แหละพี่น้องมันบ่มีหลายดอก มันบ่มีหลายแต่ว่า งัวควายเนี่ยกินดีกินดีพี่น้อง แล้วก็อ้วนสำหรับควายเนี่ยอ้วน แล้วบัดนี้งัวโพดยังค่ำงัวงัวซาโลเล่เนี่ยพี่น้อง หันเลี้ยงงัวซาโลเล่ส่งอัน โครงการโพนยางคำนะสหกรณ์โพนยางคำนะเอาสมอันนี้สูตรอันนี้ให้นี่ เพิ่นว่าเกรดเนื้อนี่สูงไขมันนี่แทรกหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเขาเจ้าผู้เขาเจ้าอยู่ใกล้โรงงานเขาเจ้าไปใส่เขาเจ้าว่าเวลาขายนี่ ได้เงินหลายต้นทุนก็ต่ำ เห็นเขาเจ้าอั่น บอกมาผมก็เลยไปเอามาให้พี่น้องแล้วมาใส่เบิ่งแม่นความเขาอีหลี อันนี้ก็จะไปเกียร์เบิ่งพี่น้อง กินดีพี่น้องกินดีนี่ควายมันกินดีพี่น้อง มันมากินเนี่ยควายน้อยมันมากินในล้อข้าล้อ ไผว่าควายบ่กินพี่น้อง บางคนว่าควายบ่กินบ่แม่นพี่น้องควายแฮ่งกินดี เขาว่าควายกินบ่อ้วนนี่พี่น้องอ้วนจักอ้วนบ่อ้วนก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผมบ่เคยใส่หัวอาหารเด้ บ่ได้ใส่หัวอาหาร ใส่แต่แต่ขี้เค้กนี่แหละ กับกาก กากอันมันสำปะหลังล่ะ กับเค้กนี่แหละ ให้มันกิน เอาคุกขึ้นมามันสิกินเบิดก่อนนี่คุกมาทับเอาเอาเอามาทับ เอาหญ้ามาทับ เอาหญ้าคุกหญ้าใส่เอิญล่ะ นี่ ซ้ำนี่แหละพี่น้องใส่อ้วนกว่านี้มันก็บ่แม่นควายเนาะมันสิเป็นช้าง นี่ก็สมบูรณ์อยู่ นี่แหละพี่น้อง ซุ่มหมู่นี่ก็กิน นี่แหละพี่น้อง สมใส่อันนี้ล่ะเฮาอย่าไปใส่ตั้งแต่อันนั้น พวกกากอย่างเดียวเฮาต้องมีส่วนผสม แต่ว่าแนะนำอย่าให้กินยามมื้อเช้าแต่ว่าอันนี้ก็เลี้ยงยามมื้อเช้าคือเก่ามันยากมื้อนี้ได้ตักให้กินยามมื้อเช้า คันให้กินยามมื้อเช้าแล้วมันบ่อยากออกคอก มันบ่อยากออกไปหากิน มันได้กินอันนี้มันก็ห่วงตั้งแต่อันนี้ แต่คันผู้ใดมีสวนหญ้านี่เปีย ปลูกไว้กกกล้วย กกกล้วยซุ่มกล้วยที่อัน กกกล้วยซุ่มที่อันเขาเจ้าอัน เขาเจ้าเอาเครือไปแล้วนะพี่น้องระวังเด้อมันซนเด้อ มันห่วงลูกมันจะใส่หลาย พ่อพ่อให้ตัวไม้นำ กกกล้วยที่มันอันเดี๋ยวเดี๋ยวพอดึงออกก่อน ไปเข้าไป ต้องจับไว้ก่อนถ้าบ่จับไว้มัน อยากแห้งมันอยากมันบ่ได้กิน มันก็แล่นเข้าไปมันก็สิซนคนบ่แม่นมันสิซนดอกมันสิตำคนเวลามันหิวแห้ง มันดิ้นไป นี่แหละพี่น้องเห็นบ่ กินดีเบิ่งเนี่ยผิวมันน่ะ ก็บ่ได้กินหัวอาหารเลยล่ะ แต่ว่าเลี้ยงควายสมัยคุมื้อหั้นสิไปเลี้ยงแบบอัน ปล่อยเลี้ยงนำทุ่งนั่นบ่มีอาหารเสริมนั่น มันบ่อ้วนเด้มันบ่งามเด้มันก็บ่หลอดปอดป่องมันก็มีแต่กระดูกอันนี้มันเป็นเจ้าเนื้ออยู่ อันพวกอันนี้มันก็บ่แม่นราคาสูงพี่น้อง สอบละร้อยให้มาเอาเองนำผมนั่นแปดสิบบาทหรือว่าเฮาไปเอาจากโรงงานมาหมักเองก็ได้คันมีรถ หมักไว้เทื่อนึงได้ใช้อยู่เป็นปีพู้น อันนี้สอบหนึ่งก็ได้กินโดน เพียงแต่ว่าเฮาเอาผสมใส่กับอันพวกนี่ล่ะพวกผมว่านี่ล่ะมันมีหญ้าเนเปียมีกกกล้วยมีใบกระถินนี่สมใส่ เฮาก็ตักใส่เทื่อละถ้วยสองถ้วย อันผู้ผู้ผู้อันเงินทุนบ่หลายประหยัด ก็อัน ใส่อันกากหน่อยเอาแต่ว่าก็ต้องอื่นหาหาอย่างอื่นมาผสมให้มันหลาย สำหรับคนทุนหลายก็ดึกกากใส่ได้หลายโลด มันก็กิน มันก็อ้วนดี ว่าอาหารสอบหนึ่งน่ะสี่ห้าร้อยพู้นอันนี้ร้อยเดียวพี่น้องให้มาเอาเองแปดสิบบาท คันเฮาไปเอาเองมาเอาเองหั้นหรือเฮาไปเอาจากโรงงานมาหมักเองก็บ่ได้แพง ตันหนึ่งก็บ่กี่บาทตันหนึ่งก็พันแปดเก้าร้อยหรือว่าพันคันเฮาจ้าง สั่งเขามาก็ตันหนึ่งก็พันสาม มาส่งถึงที่เฮาก็มาหมักเอาซื้อสอบซื้อถังมาก็ใช้คนงานมาให้มาหมัก ตันหนึ่งก็ ลงทุนบ่ฮอดสองพัน ก็ตันหนึ่งสิได้ประมาณยี่สิบสอบตันหนึ่งนั่น หันมาซื้อก็สิได้ซื้อสองพันก็สิได้ยี่สิบสอบ ไปซื้อมาตันหนึ่งก็สิได้ยี่สิบสอบก็เฮ็ดอันซื้อเอาดีกว่ามันยังบ่เมื่อย ของผมนี่ก็อาศัยแบบว่ามันเอาหลายขาเอาซื่อๆจั่งเฮ็ดกับ กับพอกำไรมันได้ให้งัวกินก็เลยเฮ็ด ของหมู่นี้มัน มันราคามันบ่แพงดอกแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันสูงคือน้ำมันแหน่แล่นรถไปเอาค่าน้ำมูกน้ำมันค่าอุปกรณ์ ไหนค่าถุงไหนค่าจ้างคนไร่ค่ากระสอบ ค่ายีสต์ค่าหยังอีกรวมเข้าไปแล้วก็ตก สอบละร้อย สอบละแปดสิบบาททำเอาเองร้อยไปส่งบวกค่าน้ำมูกน้ำมันค่าขนส่งนำ นี่แหละ ตัวหนึงก็ให้กินซ้ำนี่แหละพี่น้องล้อหนึงนี่เครื่องล้อนี่ก็ควายหกเจ็ดตัวกินก็บ่ว่าให้อิ่มแล้วเด้ กินเป็นอาหารเสริมไปแต่ละมื้อแต่ว่าเราก็มากินฟางกินหญ้าไปอีกเล่มไป แม่นบ่มีหญ้าปานใดก็อันนี้มันก็พออยู่ได้สู้ได้อยู่หน้าแล้งแต่หน้าฝนเราก็ได้ลดลง หน้าฝนมันก็สิลดลงมันก็ พอถึงกับว่าเปลือง ซื้อไปซาวสอบนี่ได้ใช้อยู่ลางคนได้ใช้อยู่เกือบปีพู้น แต่ว่ามันเก็บรักษาได้โดนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันเก็บได้เป็นสองเดือนสามเดือนพู้นเดะเพราะว่าเราหมักยีสต์แล้ว มันบ่เสีย ผู้ใดสนใจก็ ตัวนึงก็ให้กินซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ่ต้องกินหลายดอก แล้วเราก็เอาไปล่ามใส่หญ้าเอาไปกินหญ้ากินฟางอีกต่อไป บ่แม่นว่าเราสิให้มากินจนอิ่มบ่แม่นเด้ ลางคนสิเอามาใช้ให้ไปกินแทนหญ้าบ่แม่นพี่น้องมันเป็นอาหารเสริม คันกินแทนหญ้าก็ได้อยู่แต่ว่าหั้นเปลืองอาจสิว่าเปลืองบ่มีเงินซื้อ ก็คันผู้ใดทุนบ่หลายก็ให้กินเอาผสมเอากินไปแต่ละมื้อ มื้อละคุละถ้วยไปนี่ล่ะ มันก็สิอ้วนพีคือจั่งซี้ล่ะบ่เห็นตัวจ่อยจักตัวของผมก็ได้ บ่มีแบบกระดูกกากซากเด้นี่คือเห็นนี่เด้อพี่น้องเด้อ อ้วนแบบแม่พันธุ์เด้บ่แม่นอ้วนแบบควายขุนงัวขุนเด้ อ้วนแบบแม่พันธุ์พี่น้อง นี่ กากสด กับขี้เค้กพี่น้อง ห้ำผสมใส่กับหญ้าเนเปีย กากสดมันสำปะหลังหมักยีสต์พี่น้อง สำหรับเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด มีหญ้าเนเปียมีกกกล้วย กกกล้วยก็ผสมใส่กันเลยพี่น้องสับผสมใส่กัน มันสิมีหญ้าสดมีกกกล้วยใบกระถินสดก็ได้พี่น้อง ผสมใส่กับ กากสดหมักยีสต์ขี้เค้กเค้กหมักยีสต์ ผสมใส่ กันแล้วก็ เอามาเป็นอาหารงัวพี่น้อง กินดีอยู่พี่น้อง กินแล้วบ่มีพิษมีภัยต่องัวเด้อพี่น้องเด้ออุดมสมบูรณ์ดีเด้ ร่างกายสดชื่นดีพี่น้อง แต่ว่าเราอย่าบ่แนะนำให้เกลือบ่อยากแนะนำให้เกลือแบบ กากล้วนๆพี่น้องต้องให้มีส่วนผสม คันกากล้วนๆก็บ่อยากให้แนะนำหมายถึงว่ามันเปลืองพี่น้องมันเปลือง เปลืองเงินเรานั่นล่ะเปลืองทุนเราซื่อๆเพราะว่าเราก็บ่จำเป็นต้องใช้หลายกากสดนี่ เราก็มีให้มีหลายๆอย่างผสมกันพี่น้อง เห็นบ่สังเกตหัวอาหาร หัวอาหารที่เขาเอาที่เขาเฮ็ดมาผลิตมาขายตามร้านนะเขาบ่มีอย่างเดียวเด้พี่น้อง มันสิมีทั้งมัน เส้นมันฝุ่นกากปาล์ม กากถั่วเหลืองกากข้าวโพดห้ำแม้กระทั่งข้าวปลายเขายังใส่พี่น้อง มันหลายๆหลายๆส่วนมาผสมกันมันจังมันจังเป็นหัวอาหาร การใส่อัน กากสดคือกันพี่น้อง เราอย่าไปใส่แต่กากสดอย่างเดียวเด้พี่น้องหลายคนบ่ค่อยเข้าใจในเรื่องการใส่อัน วัตถุดิบพวกนี้พี่น้อง เราต้องผสมใส่กันหลายๆอย่างมันก็ได้ปริมาณหลายขึ้นพี่น้องมันบ่แม่นว่าผสมแล้ว กินบ่บ่อ้วนดีอ้วนคือเก่าพี่น้องมันก็อ้วนแบบแม่พันธุ์บ่แม่นอ้วนแบบงัวขุน ถ้าเป็นงัวขุนขุนเนื้อขุนส่งโรงฆ่านะเราจั่งใส่ถึงแต่ยีสต์อย่างเดียวหรือใส่อาหารข้นใส่ห้ำหลายๆใส่ยีใส่อาหารข้นหลายๆแล้วก็บ่ต้องให้มีอาหาร พวกนี้พี่น้องพวกหญ้าบ่ต้องมีอันนั้นเขา เขาขุนเนื้ออันนั้น แต่ว่าอันนี้เป็นแม่พันธุ์นี่เขาสิเลี้ยงให้มันนั่น เลี้ยงให้มันทรงโตให้มันบ่อ้วนเกินบ่ให้ไขมันหลายเกิน มันยังสมติดพี่น้อง บางคนหลายคนบ่เข้าใจ เอาให้แต่แต่มันหมักยีสต์ให้กิน แต่ว่ามันเป็นหมันจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่เป็นดอกพี่น้อง ถ้าเราใช้เป็น นอกจากถ้าเราใช้แบบ ใช้แต่มันหมักยีสต์อย่างเดียวบ่มีอื่นผสม ใช้หลาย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 สะสะหลายหลายสะสมไปหลายหลายปี มันก็มีส่วน มีส่วนคืองัวมันอ้วนโพด ไขมันขึ้นมันก็อาจมีส่วนให้เป็นหมันได้ แต่ว่าถ้าสิเจียแบบบ้านบ้านเราเจียแบบผสมหลายหลายอย่างนี่จ้างให้เป็นมันก็บ่เป็นพี่น้อง เราแต่เราต้องใช้ถูกวิธี การใช้มันหมักยีสต์ หลายคนที่โทรมาสอบถามพี่น้อง ว่างัวกินมันหมักยีสต์นี่อั่นเป็นหมันบ่เพิ่นถาม แม่ลูกอ่อนกินได้บ่แม่มานกินได้บ่งัวเลี้ยงลูกเพิ่นนมสิบ่เหี่ยบ่ว่าซั่นเพิ่นถามมาหลายคนก็บ่เห็นเป็นหยังเดะพี่น้อง ปกติงัวผมนี่แต่ก่อนนี่แต่ยังบ่เคยใช้มันหมักยีสต์นี่ ออกลูกมานี่นานเป็นสัดเดะ โอ้ สั่วสิได้สมก็ใช้เวลาห้าหกเดือนจั่งได้สม แต่หลังจากผมมาใช้มันหมักยีสต์นี่ก็ได้เป็นสัดไวพี่น้อง ลูกออกมายังบ่ใหญ่ก็ได้สาม สองเดือนสามเดือน ปกติเขามันมันสมบูรณ์มันก็เป็นสัดไวแต่ก่อนมันต้องสี่ห้าเดือนพู้นแต่บ่ได้กินนะ แต่กินนี่แล้วก็ให้เป็นหมันเนี่ยบ่เป็นพี่น้อง ที่แต่ว่ามันมันเซิงไวมันเป็นสัดไวซุมแม่สาวนี่กินคราวเดียวก็เป็นสัด คือซุมเลี้ยงลูกซุมออกลูกใหม่นี่พี่น้อง หลายตัวอยู่ออกลูกนี่นี่ตัวนี้ก็ออกลูกใหม่นี่ ที่เขาเจิงนี่ผสมแล้วนี่ แม่เล่นี่ก็สมแล้วพี่น้อง แม่ขาวนั่นก็สมแล้วนี่ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นนี่สมได้หลายรอบไปเลยนี่ลูกหลายเดือนนี่นี่ลูกเพิ่นยังซ้ำนี่แหละ ลูกเพิ่นนี่สมแล้วแม่ขาวนั่น แม่นี่ก็สมแล้ว มันบ่แม่นว่ากินมันหมักยีสต์ไปละสิอั่นเป็นหมันสมบ่ติดบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อก็ให้น้ำนมก็ให้ดีคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ให้น้ำนมดีคือเก่าคนก็สงสัยว่ากินแล้วมันสิเป็นหมันบ่เป็นพี่น้อง กินแล้วก็คือจะคือเห็นนี่แหละของผม ผมใช้มานี่ก็ก็บ่แม่นว่าใช้ดนเด้พี่น้อง ผมใช้มานี่ก็คือว่าก็ยังบ่หลายเดือน ประมาณบ่ฮอดปีดอก แต่ว่าผมก็เบิ่งผมสังเกตเบิ่งก็เออมีความแตกต่างอยู่ งัวนี่ก็สีสดใสขึ้นงัวเป็นสัดไวตามที่ผมไปศึกษามา อันตามคอกอื่นที่เขาเจ้าใช้ก่อนเขาก็ว่า เขาเจ้าใช้กับงัวนมทางวาริชชัยวาริชอั่นวาริชภูมินี่พี่น้องเพิ่นซื้อมาให้หมักให้งัวนมกินเด้งัวนมนี่ผลิต ผลิตเอานมเด้ ผลิตนมขาย มันกินเข้าไปนมเขาว่าเกรดนมแฮ่งดีพี่น้อง กินมันหมักยีสต์นี่เกรดเกรดนมนี่เกรดนมสูง แล้วบัดนี้ก็งัวเขาเจ้าก็ออกลูกทุกปีเพราะให้ได้น้ำนมขายอยู่ทางวริศนี่เพิ่นใช้มา หวยว่ามันยี่สิบกว่าปีแล้วบ่แต่ก่อนไทบ้านเฮาบ่รู้จักดอกมีแต่เฮาวริศแต่ใช้ก่อนโคนม โคนมเพิ่นใช้ก่อนคุมื้อนี้ใช้ไปทั่วทุกภาคของเมืองไทยแหละพี่น้อง พวกงัวขุนโพนยางคำก็ก็มาใช้แล้วพี่น้องผมถ้าผมไปสอบถามเบิ่งเขาเจ้าอนุญาตให้ใช้ เพราะว่าอาหารต้นทุนมันสูงก็ให้ไปใช้กากโรงงาน เนื้อกากอันพวกเขาเจ้าใช้มันหมักยีสต์นี่กับงัวขุนโพนยางคำนี่ ไขมันสูงพี่น้องเขาเจ้าใส่หลายใส่มันมีสูตรของเขาเจ้าอยู่ เฮ็ดให้ไขมันแทรกเพราะว่าเนื้อโพนยางคำเพิ่นต้องการไขมันแทรกอยู่แล้ว เกรดเนื้อก็สูงเขาเจ้าสิใส่ร่วมกับเค้กพี่น้อง ถ้าผู้ใดใส่อันหันผู้ใดอัน ก็เด้อพี่น้องเด้อหันผู้ใดอัน เลี้ยงงัวโพนยางคำก็ให้ใส่ขี้เค้กกากปาล์มน่ะพี่น้องกากปาล์มผสมกับอันกากมันสำปะหลังหมักยีสต์ ผสมใส่กันเกลือนี่พี่น้องแต่ว่าแนะนำให้ทุกอย่างต้องหมักด้วยยีสต์เด้อพี่น้องเด้อกากปาล์มก็ต้องเอามาหมักยีสต์เด้ ถ้าบ่หมักยีสต์ผมเคยเอามาใส่แล้วมันเน่ามันเหม็นพี่น้องมันสิเหม็นอันนี้คือกัน ต้องหมักยีสต์เพราะมันเป็นการถนอมอาหารเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังบ่ เคยเลี้ยงก็ลองไปเลี้ยงพี่น้องลองไปศึกษาเบิ่งเพื่อว่าเป็นการลดต้นทุน คันเฮาสิเลี้ยงแบบต้นทุนสูงๆนี่งัวก็ถูกไปซื้ออาหารแพงๆไปเลี้ยงนี่ บ่มีกำไรเด้แต่ละปีนี่เลี้ยงไปเลี้ยงซื่อๆได้แต่เลี้ยงซื่อๆบ่ขาดทุนของหลายเด้อพี่น้องเด้อ ของผมก็อันนั้นอยู่ผมก็ใช้จั่งซี้ล่ะวิธีใช้ก็คือเฮามีส่วนผสมมันนำพี่น้อง มีหญ้าเนเปีย มีต้นกล้วยใบกระถินสดเอามาสมใส่พี่น้องสับมาสมใส่ แล้วบัดเฮาก็เอามันหมักเอากากมันหมักยีสต์น่ะมาผสมแล้วก็ใส่ห้ำแหน่ใส่กากปาล์มแหน่เฮาอย่าเล่นแต่ตัวเดียวอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามก็ได้พี่น้องวิธีใส่ก็กินแบบเดียวกันชนิดเดียวกันพี่น้อง กินคือกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กินหนีแปลกกันดอกงัวกับควายกินเดียวกันนั่นล่ะก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ